ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออก เห็นแวบๆแวบๆไหมคะ นกนางแอ่นค่ะ บินมาฝูงหนึ่งไม่รู้มาจากไหน สนุกสนานเริงร่ามากเลยดูดิเต็มไปหมดเลย โอ้ วันนี้ฝนตกไม่มีคนมาเที่ยว มีนกมาเที่ยวแทนค่ะ เต็มไปหมดเลย โอ้โหได้บรรยากาศมาก แต่ไก่มันตกใจค่ะ ไก่มันวิ่งดูดิ ไก่งง ไก่งง ตัวอะไรวะวิ่ง บินกันไปบินกันมา โอ้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวต้องไปหาที่มาแล้วมันมาจากไหนกันเยอะแยะขนาดนี้ ไปละ ไปหาที่มาก่อน บ๊ายบายจ้า